สวัสดีค่ะ โค้ชนิ นิภาพันธ์ พูนเสถียรทรัพย์ค่ะ นี่เป็นนักวางแผนการเงิน CFP และเป็นโค้ชระดับ Associate Certified Coach จากสมาพันธ์โค้ชนานาชาติค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราอยู่ในรายการ Q and A ค่ะ แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจมากๆนะคะ มาจากคุณเอ็มค่ะ คุณเอ็มถามมาว่าค่าธรรมเนียมในการซื้อขายหุ้นหรือกองทุนรวมเนี่ยเอาไปลดหย่อนภาษีได้หรือเปล่านะคะ แล้วลดหย่อนยังไง หรือว่าต้องเป็นการเอารายได้จากการขายเนี่ยเอาไปรวมเป็นเงินเดือน รวมกับรายได้เงินเดือนเพื่อมาลดหย่อนภาษีใช่หรือเปล่านะคะคำตอบก็คือโอเคค่ะ โดยปกตินะคะ ค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายหุ้นหรือกองทุนรวมเนี่ยปกตินะคะ โดยทั่วไปเราไม่สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากเมื่อปีที่แล้วค่ะ มีนโยบายของรัฐนะคะ นโยบายหนึ่งที่เรียกว่านโยบายช็อปดีมีคืนนะคะ โดยที่ผู้ประกอบการนะคะ ที่มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หรือว่าจดแวตเนี่ยค่ะ ถ้าเราไปใช้บริการกับผู้ประกอบการที่มีการจดภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะ ค่าสินค้าและบริการนะคะ ดังกล่าวเนี่ยเราสามารถเอามาหักลดหย่อนภาษีได้นะคะ นั่นหมายความว่าค่าธรรมเนียมในการซื้อขายหุ้น แล้วก็ซื้อขายกองทุนรวมเนี่ยมีตัวที่เรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ในนั้นนะคะ ก็เลยทำให้เราสามารถเอาค่าธรรมเนียมในการซื้อขายหุ้นและกองทุนรวมของเมื่อปีที่แล้วนะคะ ในช่วงเวลาที่รัฐบาลกำหนดก็คือเป็นช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะ เอามาลดหย่อนภาษี แต่ว่าปีนี้ค่ะไม่มีนโยบายนั้นอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้สำหรับปีนี้ หรือเราอาจจะต้องรอดูประกาศนะคะ จากทางรัฐบาลค่ะว่าจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ให้เราจับจ่ายใช้สอยเหมือนเมื่อปีที่แล้วอีกหรือเปล่า ถ้ามีก็ต้องไปดูในรายละเอียดกฎเกณฑ์อีกทีนึงค่ะ ว่าสินค้าและบริการอะไรบ้างที่จะเอามาลดหย่อนภาษีได้ ทีนี้เราก็เลยอยากจะขยายความเข้าใจให้ทุกท่านฟังนะคะว่าในการวางแผนภาษีอะค่ะ สิ่งที่เราจะมาคำนวณภาษีนั้นสมการเป็นรายได้นะคะ ลบค่าใช้จ่าย ลบค่าลดหย่อนนะคะ เหลือเป็นเงินได้สุทธินะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราได้รายได้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากเงินเดือนนะคะ เงินโบนัสนะคะ ตรงเนี้ยเราเอามาคิดเป็นรายได้ในการคำนวณภาษี ส่วนตัวค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เรามาหักหักออกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินได้ประเภทไหน ถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ เอ่อ ค่าใช้จ่ายที่เราเอามาหักได้เนี่ยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ และเราก็หักด้วยค่าลดหย่อน นะคะเจ้าค่าลดหย่อนเนี่ยแหละที่ขึ้นอยู่กับว่ามีค่าลดหย่อนที่เราได้ลดหย่อนเป็นประจำนะคะกับค่าลดหย่อนที่ทางภาครัฐต้องการที่จะส่งเสริมในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีการประกาศนะคะแล้วเราก็สามารถเอามาลดหย่อนได้ตัวอย่างค่าลดหย่อนนะคะก็จะมีค่าลดหย่อนตัวเองนะคะค่าลดหย่อนอ่าจากการที่เราซื้อประกันชีวิตนะคะเอามาลดหย่อนได้ค่าลดหย่อนจากการที่เราซื้อกองทุนรวม เอส เอส เอฟ หรือ RMF นะคะพวกนี้เราเอามาลดหย่อนได้และจากประกาศของเมื่อปีที่แล้วในโครงการช็อปดีมีคืนเนี่ยค่ะก็คือค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายหุ้นกองทุนรวมเนี่ยเราจะเอามาหักในส่วนของค่าลดหย่อนนะคะหักออกไปแล้วเหลือเท่าไหร่คือเงินได้สุทธิแล้วจึงค่อยเอาเงินได้สุทธิอะค่ะมาคำนวณภาษีตามขั้นของภาษีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นที่คุณเอมถามมาว่าค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะค่าธรรมเนียมซื้อขายหุ้นซื้อขายกองทุนเนี่ยเอามาลดหย่อนได้ไหมคำตอบคือลดหย่อนได้เมื่อมีประกาศว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะให้ลดหย่อนซึ่งปีนี้ยังไม่มีนะคะปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยยังไม่มีแล้วที่ถามต่อมาว่ามันคือการขาย นะคะขายกองทุนขายหุ้นแล้วเอารายได้จากการขายเนี่ยไปรวมเป็นการยื่นภาษีหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะรายได้จากการขายหุ้นและกองทุนรวมนะคะถ้าเรามีกำไรเนี่ย ได้สิทธิ์ยกเว้นไม่ต้องเอามารวมคำนวณเป็นฐานเงินได้ในการคำนวณภาษีนะคะเว้นแต่ว่าพวกกองทุนลดหย่อนภาษีทั้งหลายนะคะ แอล ที เอฟ สมัยก่อน เอส เอส เอฟ หรือ RMF ถ้าเราทำผิดเงื่อนไข ในการขายคืนเราจะต้องเอากำไรจากการขายเนี่ยมารวมยื่นเป็นรายได้ของเราด้วยแต่ถ้าเราไม่ได้ขายผิดเงื่อนไขนะคะแล้วก็ขายตามกำหนดตามกฎกติกาทุกอย่างเนี่ยกำไรจากการขาย แอล ที เอฟ เอส เอส เอฟ และ RMF นะคะเอ่อจะได้รับการยกเว้นภาษีค่ะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือหากมีกำไรจากการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวมกำไรตรงนั้นเนี่ยค่ะได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีนะคะไม่ต้องเอามาคำนวณเป็นเงินได้ในการคำนวณภาษีค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงินการลงทุนนะคะก็สามารถส่งคำถามมาได้เลยค่ะทางเพจ WealthMeUp นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือทาง YouTube นะคะแล้วก็จะมีนักวางแผนการเงินค่ะจะมาช่วยตอบคำถามให้ค่ะ